สวัสดีครับทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบเรียกคิวนะครับ ก็อาจจะเป็นเรียกคิวในโรงพยาบาลในคลินิกในหน่วยงานราชการนะครับ ตัวโปรแกรมนี้แจกฟรีนะครับ เป็นแบบบริจาคนะครับ ถ้า หน่วยงานไหนสนใจก็ สามารถ ขอใช้ฟรีได้นะครับ ก็แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะซื้อโค้ดอยากจะซื้อไปใช้นะครับ ที่ไม่ใช่หน่วยงานนะครับ ก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับ ก็แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะเขียนโปรแกรมอื่นก็พูดคุยกันได้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานเรียกคิวกันดีกว่านะครับ อันนี้คือเป็นหน้าเรียกคิวนะครับนี่ด้านหน้านะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอจาก YouTube นะครับ เรามาแปะไว้เพื่อให้คนที่รอคิวนั่งดูนะครับ ดูไปเพลินๆนะครับ สามารถไปปรับได้ครับว่าจะเอาคลิปวิดีโอ YouTube อะไรมาวางนะครับ ก็ไปปรับที่หลังบ้านนะครับ หน้าเรียกคิว ขวามือเนี่ยก็จะมีเรียกคิวครับ คิวที่ถูกเรียกล่าสุดก็อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กระพริบ แล้วก็จะมีเสียงเรียกคิวนะครับ คราวนี้ไปดูตัวหลังบ้านดีกว่าครับว่าหลังบ้านหน้าตาเป็นยังไง หลังบ้านหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่าผมจะรีเซ็ตคิวก่อนนะครับ กดรีเซ็ตคิว พอผมกดรีเซ็ตคิวปุ๊บเนี่ย ตัวหน้าบ้าน คิวก็จะหายไปเห็นไหมครับ ต่อมาผมเรียกคิวที่1ที่ช่อง3นะครับ ก็กดคลิกไป หน้าบ้านก็จะเป็นคิว1ช่อง3
เชิญคิวหมายเลข 1ที่ช่อง 3
เห็นไหมครับ เราก็สามารถเรียกซ้ำได้ครับ อันนี้เป็นหลังบ้าน หลังบ้านก็เรียกซ้ำครับ
เชิญคิวหมายเลข 1ที่ช่อง 3
ตัวระบบเนี่ยจะแยกหน้าตาออกจากกันครับ หน้าบ้านก็จะเป็นอีกเว็บ เป็นอีกหน้าหนึ่ง หลังบ้านที่แอดมินใช้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็แยกออกจากกันนะครับ ก็สามารถดัดแปลงใช้ได้หลายแบบครับ หน้าบ้านจะเป็นคอมอีกเครื่องนึง หลังบ้านจะเป็นคอมอีกเครื่องนึง หรือหน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยเป็นคอมเครื่องเดียวกัน แล้วก็แยกหน้าจอกันก็ได้นะครับ ใช้ได้2แบบเลย สมมติผมเรียกคิวต่อไปนะครับ สมมติว่าช่องที่4นะครับ คิวที่2
เชิญคิวหมายเลข 2ที่ช่อง 4
แบบนี้ครับ ส่วนเลขช่อง 1บ้างครับ คิวที่3
เชิญคิวหมายเลข 3ที่ช่อง 1
โอเคครับ ตัวระบบก็ใช้งานแบบนี้ครับ ถ้าหน่วยงานโรงพยาบาลอยากจะใช้งานฟรีนะครับ ก็มาขอใช้ฟรีได้เลยครับ ก็แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปได้เลย แล้วก็คนที่อยากจะซื้อใช้นะครับ ซื้อโค้ดไปใช้ หรือซื้อระบบไปใช้ หรือจะดัดแปลงโค้ด ดัดแปลงระบบไปใช้นะครับ ก็ เหมือนกันครับ แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ